ค่ะเรามาดูข่าวความเคลื่อนไหวของกบสุวนันท์กันบ้างนะคะ เผยจากหัวอกแม่น้องณดาเป็นวัยรุ่น ไม่หวงแต่ห่วง ยังคงเป็นขวัญใจแฟนๆเสมอสำหรับอดีตนางเอกเบอร์หนึ่งกบสุวนันท์นะคะ ที่ห่างหายจากจอไปพักใหญ่ เพื่อทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลครอบครัว และล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้ออกมาอัปเดตชีวิตในบทบาทคุณแม่อย่างเต็มตัวนะคะ รวมถึงเผยถึงพัฒนาการของลูกสาวคนสวยน้องณดาที่ยิ่งโตยิ่งฉายแววความสวยตามรอยคุณแม่ โดยกบสุวนันท์เผยว่าตอนนี้ชีวิตส่วนใหญ่หมดไปกับการเป็นแม่บ้านเต็มตัวคอยดูแลลูกทั้งสองคน โดยเฉพาะน้องณดาที่ตอนนี้อายุ สิบสี่ ปีนะคะ และกำลังเตรียมตัวสอบเข้าม.ปลายทำให้ต้องทุ่มเทกับการเรียนอย่างหนัก และเมื่อถูกถามถึงว่าห่วงลูกสาวไหมกบตอบด้วยรอยยิ้มบอกว่าไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้น แต่เป็นห่วงมากกว่าเพราะเป็นช่วงวัยรุ่นที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งเรื่องของการปรับตัวและเรื่องราวส่วนตัวต่างๆ ซึ่งเธอก็พร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวไปพร้อมกับลูกเช่นเดียวกัน นอกจากนี้กบยังเปิดเผยว่าช่วงนี้แทบจะไม่ได้ออกมารับงานในวงการบันเทิงเลยนะคะ เพราะต้องการใช้เวลาอยู่กับลูกให้มากที่สุด และพร้อมทั้งบอกอีกว่าการเป็นแม่ก็เป็นสิ่งที่เธอต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ไม่มีตำราเล่มไหนที่สอนได้นะคะ ทำให้คุณแม่คนเก่งอย่างกบต้องคอยประคับประคอง และเป็นเสาหลักให้กับลูกๆได้เติบโตได้อย่างดีที่สุดนั่นเองค่ะ ต้องยอมรับว่าเหนื่อยค่ะสำหรับคนเป็นแม่ต้องทำทุกอย่างเพื่อลูก อีกทั้งยังต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆเพื่อให้ลูกเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ และต้องยอมรับว่าบทบาทของคนเป็นแม่นั้นสำคัญจริงๆค่ะ